Okay, let's go.
บริษัทโนโว นอร์ดิสค์ ฟาร์มา ประเทศไทย จำกัด ยืนยันความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงด้านโรคเบาหวานในวันนี้ โดยมีรองศาสตราจารย์พิเศษ นายแพทย์สถิต นิรมิตมหาปัญญา ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและประเมินเทคโนโลยีทางการแพทย์กรมการแพทย์ และแพทย์หญิงอรยากว้างสุขสถิต ผู้อำนวยการสำนักนิเทศระบบการแพทย์กรมการแพทย์ ร่วมเสวนาในหัวข้อ ปิดฉากความสำเร็จความร่วมมือโครงการ Affordability Project ในการยกระดับชีวิตผู้ป่วยเบาหวานในประเทศไทย
ก็จะบอกว่าในมิติของการรักษาเบาหวานเนี่ยมันมีคนไข้หลาย ๆ ส่วนที่ loss ไปตั้งแต่การไม่ได้รับการคัดกรอง การไม่ได้รับการวินิจฉัย การไม่ได้รับการรักษา หรือว่ารักษาแล้วไม่ control นะคะอันเนี้ยมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในมุมของโปรเจกต์นี้นะคะในด้านของการ screening ก็ถือว่าเป็นตัวต้นตอเลยที่สำคัญนะคะ National Program มีอยู่แล้วว่าประชากรอายุมากกว่าเท่ากับ 35 ปีขึ้นไปต้องได้รับการคัดกรองเบาหวานใช่ไหมคะแต่เราก็พบว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ยังท้าทายอยู่นะคะโปรเจกต์นี้มองที่เขตสุขภาพทั้ง 12 เขตนะคะประชากรในส่วนภูมิภาคซึ่งเราบอกว่าอาจจะเป็น area ที่จำกัดในด้านของ information ข้อมูลต่างๆ รวมถึงความยากลำบากอุปสรรคในการเข้าถึงการคัดกรองนะคะเราดำเนินการ 50,000 รายในเขตสุขภาพทั้ง 12 เขตของประเทศนะคะอาศัยความร่วมมือจากชุมชนจากอสมลงไปเก็บข้อมูลคนไข้ประชากรนะคะเป็นประชากรที่ไม่เคยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานเอามาดูว่าเป็นแบบสอบถามว่าเขามี risk factor ในการที่มีคะแนน risk คะแนนความเสี่ยงมากน้อยเท่าไหร่ ในกลุ่มที่มีคะแนนความเสี่ยงเข้าได้กับสูงหรือสูงมากเนี่ยเอากลุ่มนี้มาเจาะน้ำตาลในเลือดผ่านปลายนิ้วเนี่ยนะคะผลลัพธ์ก็สะท้อนถึงระบบของการคัดกรองของเราว่ายังเป็นอะไรที่ท้าทายอยู่ ประชากร 50,000 รายนะคะเราเจอว่าประมาณ 59% คือประมาณ 29,000 รายเนี่ยมีความเสี่ยงสูงถึงสูงมาก แล้วกลุ่มนี้เอามาตรวจน้ำตาล 1,500 กว่าราย 1,520 คน คิดเป็นประมาณ 5.1% เจอว่าน้ำตาลผิดปกตินะคะซึ่งกลุ่มนี้เขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนื่องจากว่าเบาหวานเนี่ยไม่มีอาการตั้งแต่ระยะต้นๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความตระหนักความรู้สึกที่ว่าเราจะต้องมาคัดกรองเนี่ยมันก็สูญเสียไปค่ะอันนี้ก็สะท้อนถึงว่ายังมีช่องว่างให้ท้าทายในการดำเนินการด้านนี้ค่ะ
ค่ะเราต้องเห็นเลยว่าในอนาคตเราสามารถต่อยอดได้อีกเยอะเลยนะคะ ทีนี้กับทาง Novo Nordisk กันบ้าง การร่วมมือกับทางภาครัฐแน่นอนเราได้เห็นแล้วว่าสามารถยกระดับการรักษาทั้งผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน แล้วก็รวมถึงในผู้ที่เป็นกลุ่มโรค CRM ได้เยอะเลย เดี๋ยวให้ทางคุณเซรีน่าได้ให้ข้อมูลในส่วนนี้ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอขอบคุณทางกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะคะแล้วก็ทางโรงพยาบาลราชวิถีรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆที่ได้ให้โอกาสโนโวเนี่ยได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ค่ะสำหรับ คำถามว่าอย่างไรใช่ไหมคะจริงๆต้องย้อนกลับไปก่อนนะว่าทำไม โนโว นอร์ดิสค์เนี่ยถึงได้ให้ความสำคัญกับ การที่สร้างพันธมิตรแล้วก็การทำงานร่วมกับทางภาครัฐรวมถึงภาคเอกชนด้วย ตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงสไลด์ไม่เยอะนะคะมี2สไลด์เอง ค่ะก็ จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นส่วนที่ทำให้ทุกคนเข้าใจว่าทำไมบริษัท โนโว นอร์ดิสค์ถึงให้ความสำคัญแล้วก็ เวลาเราทำทุกๆอย่างให้กับ ในองค์กรของเรารวมถึงข้างนอกองค์กรของเราเนี่ย มันมีตรงนี้อยู่ใน DNA เพราะว่ามันเริ่มจากความรักต้องบอกว่า โนโว นอร์ดิสค์เนี่ยเวลาคนนึกถึงก็จะบอกว่าเอ๊ะ มันเกิดจากอะไรมันเกิดจาก love story ที่คุณออกัสเป็นหมอเลยนะคะเป็นออกัสโคกับแมรี่โคนะคะคือเขาเป็นสองคนที่เป็นคู่รักกันเป็นสามีภรรยา เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือภรรยาเขา ไม่สบายเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่ง แล้วก็เขารู้แล้วว่าสมัยก่อน100 กว่าปีเนาะมันเป็น death sentence มันเป็นส่วนที่ถ้าเป็นแล้วก็เสียชีวิต แต่ด้วยความรักที่มันมากกว่า beyond ที่ว่าเขารักภรรยาเขาแล้วเขาก็เป็นทำงานด้านสายการแพทย์ด้วย เขามองแล้วแหละว่าวันนี้ เขาทำแค่เขาเรียกไงทำงานแล้วอยู่ที่ตัวเองไม่ได้เราต้องเป็นการมองหาพันธมิตรเพราะเขารู้ว่าเขาว่าไม่สามารถรักษาภรรยาเขาได้แน่นอนนั่นคือสิ่งที่จุดเริ่มต้นที่มีการมองนอกกรอบแล้วก็ออกไป ต่างประเทศในไปแคนาดาจากเริ่มต้นจากเดนมาร์กนะคะไปแคนาดาเพื่อจะไปดูว่านวัตกรรมหรือ innovation ต่างๆที่จะมาช่วยภรรยาเขาว่ามันมีไหมซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบตัวอินซูลินแล้วก็ได้นำกลับมาที่เดนมาร์ก แต่ว่ามันไม่หยุดแค่นั้นค่ะเพราะว่าการรักษาแค่คนคนเดียวเนี่ยมันไม่ impact พอเพราะว่ามนุษยชาติกับโรคนี้มันเป็น burden ที่ใหญ่ มันไม่ใช่แค่คนไข้เบาหวานชนิดที่หนึ่งเดียวเป็นคนไข้ที่ณจุดหนึ่งที่เป็นเบาหวานชนิดที่2แล้ว ต้องการตัวอินซูลินเข้าไปทดแทนด้วยตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ ทำให้เขาเนี่ย ให้สิทธิบัตรในประเทศสแกนดิเนเวียให้ผลิตแล้วก็ให้กับประชากรในกลุ่มประเทศเหล่านั้น นั่นก็เป็นที่มาที่ไปของคำว่าพันธมิตรมันอยู่ใน DNA ของ Novo Nordisk แล้วถามว่ามันเกี่ยวข้องยังไง ถ้าย้อนกลับมาดูค่ะในส่วนของตัว Novo Nordisk ในประเทศไทยเองเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าในส่วนของตัว affordability อะค่ะที่เราทำเนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างซึ่งเป็นภาพความภาคภูมิใจของ Novo Nordisk ในแต่ละประเทศอาจจะมี scope ของ definition ของ affordability project ไม่เหมือนกันสำหรับคนไทยก็จะเป็น unique point ที่เรามองว่าส่วนไหนที่เป็นจุดที่ขาดเราก็พยายามจะมาเสริมแล้วก็ทำงานร่วมมือกับทางภาครัฐภาคทางรวมถึงภาคของภาคประชาชนด้วย และทั้งนั้นทั้งนี้เองค่ะเรามองว่า ในจุดเริ่มต้นตรงนี้ที่เป็นของ affordability เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ motivate ให้กับบริษัทนี้เพราะว่านอกจากภูมิใจแล้ว motivate เราแล้วเรามองว่าตรงนี้มันจะช่วยให้เรา เขาเรียกว่าไงต่อยอดต่อไปได้อย่างที่ทางคุณพี่ก่อนได้พูดถึงมา ค่ะ
แต่เชื่อว่าในอนาคตนะคะจะมีความร่วมมืออีกมากมายเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะกับ Novo Nordisk แล้วก็รวมถึงกรมการแพทย์เองแล้วก็โรงพยาบาลราชวิถีนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่ท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สองสามค่ะ วันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะคะกับการปิดจบโครงการของเราเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ปัจจุบันเนี่ยมีความท้าทายอะไรในการดูแลโรคเบาหวานแล้วก็โรคของกลุ่มโรค CRM ด้วย แล้วก็ที่สองผลลัพธ์ของโครงการ Affordability Project เนี่ยค่ะมันสามารถเอาไปปรับใช้แล้วก็ต่อยอดในการจัดการปัญหาที่ยังมีข้อจำกัดอย่างไรบ้าง
ครับ ขอบคุณครับปัญหาเบาหวานกับภาวะแทรกซ้อนนี่เป็นเรื่องสำคัญครับเพราะเราพบว่าคนไข้เบาหวานส่วนใหญ่ของเราเนี่ยมีโรคแทรกซ้อนสูงไม่ว่าจะเป็นโรคไตอยู่ที่ประมาณเกือบ 40% นะครับโรคไตก็อยู่ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีโรคหัวใจหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองประมาณ 5-10% ซึ่งภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้เนี่ยนำไปสู่ภาระค่าใช้จ่าย ที่ เป็นค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับรวมถึงคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยที่อาจจะลดลงไป แต่ว่าเราสามารถจะลดภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้ได้นะครับโดยการควบคุมเบาหวาน ความดันและปัจจัยเสี่ยงต่างๆให้ได้ผลดีนะครับการควบคุมน้ำตาลที่ดีการควบคุมความดันที่ดีการควบคุมไขมันที่ดีรวมถึงการลดน้ำหนักตัว และการหยุดสูบบุหรี่หยุดดื่มแอลกอฮอล์ ก็ทำให้การรักษาดีขึ้นแล้วก็โรคแทรกซ้อนน้อยลงแต่ว่ากระบวนการของ สิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องมีการจัดอบรมให้บุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศ ได้มี ความรู้ในระดับมาตรฐานเท่าเทียมกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเล็กโรงพยาบาลใหญ่เพราะฉะนั้นการที่เราได้รับทุนสนับสนุนจาก Global Target of Diabetes Care in Thailand ใน Affordability Project เนี่ยทำให้เราสามารถจะส่งต่อองค์ความรู้ไปสู่บุคลากรทางการแพทย์ได้ประมาณ 7,000 คนและทำให้การควบคุมเบาหวานดีขึ้นอย่างเห็นได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นการที่โครงการนี้เราได้พัฒนาบุคลากรไปเนี่ยแต่ว่าโรงพยาบาลผู้ดูแลเบาหวานเนี่ยมีเป็นหมื่นเพราะฉะนั้นการพัฒนาบุคลากร 7,000 คนเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเพราะฉะนั้นเราก็ใส่เข้าสู่ e-learning ของกรมการแพทย์เพื่อจะได้มีการจัดอบรมอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็หวังว่าโครงการนี้จะส่งผลต่อไปในอนาคตครับ
ไปนะคะของคุณหมออรยานะคะ ในความคิดเห็นของคุณหมอค่ะคิดว่าควรมีวิธีการอย่างไรค่ะในการสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการตรวจคัดกรองโรคเบาหวานนะคะและจะได้ต่อยอดขยายไปยังต่างจังหวัด
สำหรับในประเด็นของการคัดกรองเบาหวานนะคะ น่าจะต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายๆภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเอกชนหรือแม้แต่บุคลากรทางการแพทย์รวมถึงชุมชนนะคะชุมชนเนี่ยจะเป็นกลไกสำคัญที่จะเข้าถึงประชากรได้อย่างใกล้ชิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การสร้างความร่วมมือเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือ การมี awareness ก็คือความตระหนักค่ะพวกเราทุกคนอาจจะต้องตระหนักว่าแม้เบาหวานจะไม่ใช่ โรคที่มันจะแสดงอาการ แต่ว่าเรามีโอกาสที่จะเกิดเบาหวานกันได้นะคะทุกคนน่าจะต้องทราบความเสี่ยงของตัวเองนะคะแล้วก็มีโอกาสเข้าถึงการคัดกรองเบาหวานตามอายุที่กำหนดนะคะอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญที่ต้อง เรียนเชิญทุกคนให้เกิดความตระหนักรู้ในประเด็นการคัดกรองโรคเบาหวานค่ะ
ไปนะคะ ของคุณซารีนาค่ะจากความสำเร็จของโครงการ Affordability Project นี้ค่ะมองว่าบทบาทของภาคเอกชนกับการรับมือกับโรคเบาหวานในไทยเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆก่อนอื่นต้องบอกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณอาจารย์มากๆที่ให้โอกาสโนโวนะคะแล้วก็รวมถึงว่าอันนี้ก็เป็นอีกเขาเรียกไงเป็นอีกเอาความหนึ่งละกันว่าค่อนข้างที่จะอย่างที่แอนพูดไปบนเวทีเนาะค่อนข้าง motivate เราให้เรารู้สึกว่าเราน่าจะเขาสามารถเข้ามามีบทบาทเพิ่มมากขึ้นได้ในส่วนของภาคเอกชนที่มีต่อภาครัฐเพราะอย่างที่บอกค่ะสำหรับตัว diabetes เองเนี่ยในตัว burden เนี่ยทุกวันนี้เรา burn GDP อยู่ประมาณแต่ถ้าพี่เป็น percentage ก็ cost ประมาณ 2.2% ซึ่งในอนาคตเนี่ยก็จะใหญ่ไปกว่านี้อีกนะคะก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทางภาคเอกชนน่าจะที่เราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในส่วนของเรื่องของ cardio metabolic เนี่ยน่าจะมีส่วนเข้ามาช่วยผลักดันแล้วก็ช่วยทำงานร่วมกันเนาะเป็นแง่ของการทำงานร่วมกันกับในส่วนของภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนด้วยในอนาคตค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ